สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำความรู้จัก Network TOPOLOGY นะครับ Network TOPOLOGY คือรูปแบบการเชื่อมต่อเครือข่ายในแบบต่างๆ ที่ใช้เพื่อรับส่งข้อมูลระหว่างอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตั้งแต่ 2 เครื่องขึ้นไป ซึ่งอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกันนั้นเป็นได้ทั้งอุปกรณ์เครือข่ายคอมพิวเตอร์ หรืออุปกรณ์ควบคุมเครื่องจักรก็ได้เช่นกัน โดย Network TOPOLOGY มีลักษณะภายนอกของการเชื่อมโยงเข้ากับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือเครื่องจักรหลายรูปแบบ โดยแต่ละรูปแบบก็จะมีความแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมในการใช้งาน และไม่ว่าจะเป็นขนาดของโรงงานและจุดประสงค์ในการใช้งาน โดยรูปแบบของ TOPOLOGY นั้นสามารถแบ่งออกได้เป็น 2 ประเภท ก็คือรูปแบบ point to point และรูปแบบ multi point Network TOPOLOGY แบบ point to point คือการเชื่อมต่อแบบจุดต่อจุด ซึ่งสื่อกลางที่ใช้เชื่อมต่อกันจะเป็นแบบมีสายหรือแบบไร้สายก็ได้ โดยอุปกรณ์แต่ละคู่จะมีจุดที่เชื่อมต่อกันเฉพาะคู่ของตัวเองเท่านั้น ทำให้การทำงานค่อนข้างจำกัด Network TOPOLOGY แบบ Multi-Point คือการเชื่อมแบบหลายจุด ซึ่งจะใช้สื่อกลางในการสื่อสารร่วมกันระหว่างอุปกรณ์ที่มากกว่า 2 เครื่องขึ้นไป โดยรูปแบบในการเชื่อมต่อหรือ TOPOLOGY จะมีลักษณะเป็นรูปเรขาคณิต เรามาทำความรู้จัก TOPOLOGY ตัวแรกนะครับ 1 ก็คือ TOPOLOGY แบบบัส เครือข่ายแบบบัส เป็นรูปแบบที่มีผู้นิยมใช้มากแบบหนึ่ง เพราะมีโครงสร้างไม่ยุ่งยากและไม่ต้องใช้อุปกรณ์สลับสาย การเชื่อมต่อมีลักษณะเป็นแบบหลายจุด สถานีทุกสถานีรวมทั้งอุปกรณ์ทุกชิ้นในเครือข่ายจะเชื่อมต่อเข้ากับสายสื่อสารหลักเพียงสายเดียวเราเรียกว่า backbone การจัดส่งข้อมูลลงบนบัส จึงสามารถทำให้การส่งข้อมูลไปถึงทุกสถานีได้ผ่านสาย backbone นี้ การจัดส่งวิธีนี้ต้องกำหนดวิธีการที่จะไม่ให้ทุกสถานีส่งข้อมูลพร้อมกัน เพราะจะทำให้ข้อมูลชนกัน โดยวิธีการที่ใช้อาจเป็นการแบ่งช่วงเวลา หรือให้แต่ละสถานีใช้ความถี่สัญญาณที่แตกต่างกัน ภาพนี้นะครับจะแสดงข้อมูลแบบ Bus TOPOLOgy Bus TOPOLOgy ก็คือทุกเครื่องจะมาวิ่งบนบัสเส้นนี้นะครับ โดยเครื่องจะมาเชื่อมต่อกับบัสตัวนี้ครับ TOPOLOgy แบบบัสนั้นจะมีข้อดีและข้อเสียดังต่อไปนี้ ข้อดีนะครับ เป็นระบบการทำงานที่ง่ายไม่ซับซ้อน ประหยัดสายสัญญาณที่จะต่อเครื่องจักรแต่ละเครื่องเข้าด้วยกัน และหากต้องการขยายกำลังการผลิตก็สามารถดูแลติดตั้งเพิ่มได้ง่าย ข้อเสียของ Bus TOPOLOgy เมื่อเกิดปัญหาจะหาจุดที่เป็นปัญหาได้ยาก ถ้ามีการส่งข้อมูลเยอะๆในครั้งเดียว จะทำให้ประสิทธิภาพของเครือข่ายลดลง ถ้าเกิดปัญหาเพียงจุดเดียว จะส่งผลให้เกิดปัญหาทั้งเครือข่าย รูปแบบที่2 TOPOLOGY แบบวงแหวน หรือว่า Ring TOPOLOGY เครือข่ายแบบวงแหวน เป็นลักษณะการเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ เข้ากันเป็นวงกลม โดยสถานีแต่ละสถานีจะต่อกับสถานีที่อยู่ติดทั้งสองข้างของตนเอง โดยจะมีการเชื่อมโยงเครื่องขยายสัญญาณของแต่ละสถานีด้วยกันเป็นวงแหวน สัญญาณข้อมูลจะส่งอยู่ในวงแหวนแบบจุดต่อจุดไปในทิศทางเดียวกันจนถึงผู้รับภายในเวลาที่กำหนด โดยเครื่องขยายสัญญาณเหล่านี้ จะมีหน้าที่ในการรับข้อมูลจากเครื่องคอมพิวเตอร์ของตัวเอง หรือจากเครื่องขยายสัญญาณตัวก่อนหน้า และส่งข้อมูลต่อไปยังเครื่องขยายสัญญาณตัวถัดไปเรื่อยๆเป็นวง หากข้อมูลที่ส่งเป็นของสถานีใด เครื่องขยายสัญญาณของสถานีนั้นก็รับและส่งให้กับสถานีนั้น จึงต้องมีการตรวจสอบข้อมูลที่ได้รับว่าเป็นของตนหรือไม่ ถ้าใช่ก็รับไว้ ถ้าไม่ใช่ก็ส่งต่อไป อีกทั้งสามารถตรวจสอบความผิดพลาดในการส่งได้ด้วย ในกรณีที่เครื่องรับปลายทางไม่ได้รับสัญญาณข้อมูลในเวลาที่กำหนด ก็จะมีการแจ้งความผิดพลาดเกิดขึ้นในเครือข่าย ดังรูปนะครับจะแสดง Ring Topology Topology แบบ Ring ก็จะมีข้อดีและข้อเสียดังต่อไปนี้นะครับ ข้อดีความเร็วสูงกว่า Topology แบบ bus อุปกรณ์แต่ละเครื่องส่งข้อมูลได้เท่าๆกัน การส่งข้อมูลนี่จะส่งไปในทางทิศทางเดียวกันนะครับ ข้อมูลจึงไม่มีโอกาสได้ชนกัน สามารถส่งข้อมูลไปยังผู้รับได้หลาย ๆ เครื่องพร้อม ๆ กัน ส่วนข้อเสียของ Ring Topology หากมีจุดใดขัดข้องก็จะทำให้ล่มทั้งระบบ เสียเวลาในการตรวจสอบเครือข่าย และความปลอดภัยในการใช้งานต่ำนะครับ รูปแบบที่3 Topology แบบดาวหรือ Star Topology เป็นการเชื่อมโยงการติดต่อสื่อสารโดยมีสถานีกลางหรือ Hub เป็นจุดผ่าน การติดต่อกันระหว่างทุกโหนดในเครือข่าย สถานีกลางจึงมีหน้าที่เป็นศูนย์ควบคุมเส้นทางการสื่อสารทั้งหมด นอกจากนี้สถานีกลางยังทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางคอยจัดส่งข้อมูลให้กับโหนดปลายทางอีกด้วย การสื่อสารภายในเครือข่ายแบบดาว จะเป็นแบบ2ทิศทาง โดยจะอนุญาตให้มีเพียงโหนดเดียวเท่านั้นที่สามารถส่งข้อมูลเข้าสู่เครือข่ายได้ จึงไม่มีโอกาสที่หลายๆโหนดจะส่งข้อมูลเข้าสู่เครือข่ายในเวลาเดียวกัน เพื่อป้องกันการชนกันของสัญญาณข้อมูล เครือข่ายแบบดาวเป็น topology แบบหนึ่งที่เป็นที่นิยมกันมากในปัจจุบัน ดังรูปนะครับ ลักษณะจะมี hub เป็นตัวผ่าน โดยแต่ละ node ที่มาเชื่อมต่อจะเชื่อมต่อโดยมีสายมาเสียบที่ช่อง RJ45 นะครับ นี่เรามาดูข้อดีข้อเสียของ TOPOLOGY แบบดาวนะครับ ข้อดีของ TOPOLOGY แบบดาว สามารถขยายเครือข่ายหรือเพิ่มได้ง่ายนะครับ เมื่องานมีสเกลงานที่ใหญ่ขึ้น หากมีจุดที่เกิดปัญหาจะไม่ส่งผลต่อระบบทั้งเครือข่าย การดูแลรักษาง่าย หากเกิดปัญหาสามารถตรวจสอบได้ง่าย ศูนย์กลางสามารถตัดเครื่องที่มีปัญหาออกจากระบบได้ โดยไม่กระทบกระเทือนในระบบเครือข่ายเลย ข้อเสียใช้สายในการเชื่อมต่อเท่ากับจำนวนอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อ หากฮับมีปัญหาจะรับส่งข้อมูลไม่ได้เลย ค่าใช้จ่ายสูง ครับแบบที่4 TOPOLOgy แบบผสม TOPOLOgy แบบผสมเป็นการเชื่อมต่อที่ผสมผสานเครือข่ายย่อยๆ หลายๆ ส่วนมารวมเข้าด้วยกัน เช่นนำเอาเครือข่ายระบบ bus ระบบ ring และระบบ star มาเชื่อมต่อเข้าด้วยกัน เหมาะสำหรับบางหน่วยงานที่มีเครือข่ายเก่าและเครือข่ายใหม่ให้สามารถทำงานร่วมกันได้ ระบบ Hybrid Network นี้จะมีโครงสร้างแบบ Hierarchical หรือ Tree ที่มีลำดับชั้นในการทำงาน ดังรูปนะครับจะแสดงแบบ Hybrid TOPOLOgy ก็จะมีแบบวงแหวนนะครับ ร่วมกับแบบ bus แล้วก็มาร่วมกับแบบ Star นะครับ เรามาดูข้อดีข้อเสียของ Hybrid TOPOLOgy ข้อดีคือสามารถเชื่อมระบบเก่าและระบบใหม่ให้ทำงานร่วมกันได้ มีรูปแบบ TOPOLOgy ที่ยืดหยุ่นสูง สามารถขยายรูปแบบการเชื่อมต่อได้โดยไม่มีข้อจำกัดนะครับ สามารถรองรับการปรับใช้อุปกรณ์ที่ใช้เชื่อมต่อได้อย่างยืดหยุ่น ส่วนข้อเสียของ Hybrid TOPOLOgy นะครับ หากเสียหาย 1 จุดจะทำให้จุดอื่นๆใช้งานไม่ได้จนกว่าจะซ่อมแซมเสร็จนะครับ เมื่อระบบมีปัญหาจะทำให้หาข้อผิดพลาดได้ยาก เพราะต้องหาจุดที่ผิดพลาดทีละจุด การเพิ่มจุดโครงข่ายใหม่นี้ทำได้ยาก เพราะต้องตัดสายนะครับ รูปแบบที่ 5 TOPOLOgy แบบต้นไม้หรือ Tree TOPOLOgy มีลักษณะเชื่อมโยงคล้ายกับโครงสร้างแบบดาวกับแบบบัสผสมกัน โดยมีสายนำสัญญาณแยกออกไปเป็นแบบกิ่ง ไม่เป็นวงรอบ โครงสร้างแบบนี้จะเหมาะกับการประมวลผลแบบกลุ่ม จะประกอบด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ระดับต่างๆกันอยู่หลายเครื่อง แล้วต่อกันเป็นชั้นๆ ดูราวกับแผนภาพองค์กร แต่ละกลุ่มจะมี node แม่และ node ลูก ในกลุ่มนั้นที่มีความสัมพันธ์กัน การสื่อสารข้อมูลจะผ่านตัวกลางไปยังสถานีอื่นๆได้ทั้งหมด เพราะทุกสถานีจะอยู่บนทางเชื่อม และรับส่งข้อมูลเดียวกัน ดังนั้นในแต่ละกลุ่มจะส่งข้อมูลได้ทีละสถานีโดยไม่ส่งพร้อมกัน Tree TOPOLOGY คือ TOPOLOGY ที่มีการเชื่อมต่อที่พัฒนามาจาก Star TOPOLOGY โดยจะมี Hub อยู่ 2 แบบก็คือ Active Hub และ Passive Hub การเชื่อมแบบ Tree TOPOLOGY นั้น มีเพื่อรวม TOPOLOGY อย่าง Star TOPOLOGY และ Bus TOPOLOGY เข้าด้วยกัน ซึ่งการเชื่อมต่อแบบ Tree TOPOLOGY จะมีสายส่งสัญญาณหลัก และจะแยกออกไปเป็นกิ่งรอบๆ เป็นรูปร่างคล้ายต้นไม้ตามชื่อ การเรียงลำดับและการส่งสัญญาณจะเป็นลักษณะลำดับชั้น คือไล่จากโหนดแม่ลงไปสู่โหนดลูก จากรูปนะครับเรามาดู Tree TOPOLOGY ก็จะมี bus เป็นเส้น backbone แล้วก็จะมี star มาเกาะนะครับ จะมี star มาเกาะทำให้เป็นลักษณะเหมือนต้นไม้ <coughs> เอามาดูข้อดีข้อเสียของ Tree TOPOLOGY ข้อดีเป็นระบบที่สามารถติดตั้งและดูแลได้ง่าย ตรวจสอบได้ง่ายเมื่อมีเครื่องคอมพิวเตอร์เสีย เปลี่ยนรูปแบบการวางสายได้ง่าย และตรวจสอบจุดที่เสียได้ง่าย หากต้องการขยายกำลังการผลิตสามารถเพิ่มเครื่องจักรได้ง่าย ข้อเสียนะครับ มีค่าใช้จ่ายในการติดตั้งสูง ใช้สายเคเบิลจำนวนมาก มีโอกาสที่ระบบเครือข่ายล้มพร้อมกันได้ง่าย แบบที่ 6 TOPOLOGY แบบ Mesh หรือแบบตะข่าย Mesh TOPOLOGY รูปแบบเครือข่ายแบบนี้ปกติใช้ในระบบเครือข่ายบริเวณกว้างหรือ Wide Area Network ลักษณะการสื่อสารจะมีการต่อสายหรือการเดินของข้อมูลระหว่างคอมพิวเตอร์หรือโหนดไปยังโหนดต่างๆ ทำให้มีการเดินทางข้อมูลหลายเส้น และปลอดภัยจากเหตุการณ์ที่จะ